<laughs> ดูคอมันดิ นะโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ร้อยเก้า Shop X นะครับอ่า วันนี้ผมจะมาแจกรถเวฟหนึ่งร้อยสิบ Open นะครับ ก็ไปรีวิวกันเลยนะครับ
Five minutes later.
ก็โอ้โห นี่นะครับ เป็นไง เท่ปะนะ ผมก็ว่าเท่นะ ผมว่ามันโคตรเท่เลยแหละนะครับ เออทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่า มันเท่หรือไม่เท่นะครับ ถ้าเกิดเท่ก็บวกหนึ่งถ้าเกิดไม่เท่ก็บวกหนึ่งนะครับ <laughs> สรุปมันเท่หรือไม่เท่เนี่ย <laughs> โอเค ก็นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันอาจจะแบบเงาๆหน่อยนะครับ ดูแบบไม่สบายตานะครับ ก็ขออภัยนะครับ พอดีผมเปลี่ยน อี เอ็น บี ใหม่นะครับ โอเค ก็อ้าว เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวจากส่วนหน้านะครับ เป็น อ่า ส่วนหน้านะครับ เอ่อ รีวิวจากส่วนไหนดีวะเนี่ย เอ่อ เอาเป็นล้อนะครับ อ่า ล้อเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับ ก็ เอ่อ เป็นสีแบบ สีแบบทูโทนนะครับ อ่า เออ ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า ก็คือ รถก็เปลี่ยนสีได้ ล้อก็เปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า โอเค ก็จานนี้ก็จะเป็นจานแต่งนะครับ นะ โอเค ส่วนตรง อ่า ที่ยึดปั๊มก็เป็นแบบสีไทเทนะครับ เออ แล้วก็ตรง ปั๊มเป็นเบมโบนะครับ อ่า ตรงด้วงนะ เออ พูดผิดนะครับ ไม่ใช่ปั๊มนะครับ คือด้วงนะครับ โอเค ก็ สายถักนะครับ ตัวนี้นะครับ เออ ก็ เท่ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาก็มาข้างบนนะครับ อ่า ข้างบนตรงนี้นะครับ เบรกก็เบรกแบมโบนะครับ อ่า ก็ตาม ข้างล่างเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันแบบซูมออกกัน อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ไม่ไม่มีนะครับ ไล่เบานะครับ ส่วน เอ่อ ไฟหน้าก็ไม่มีนะครับ เป็นแบบทรงไล่เบาแล้วนะครับ โอเค ส่วนเบรกตรงนี้ก็ โอ้โห สีทองแบบโคตรสวยเลยนะครับ เออ เท่มากนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น สีดำนะครับ น่า ก็แบบเป็นแบบสองสีอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค ก็ตรงนี้นะครับ คันนี้ไม่มีการสะบัดนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดสะบัดขึ้นมาก็ วัดอย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเค ก็เครื่องนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า โคตรเท่นะครับ แหม แบบไล่เบาเลยนะครับ ตรงเฟรมตรงนี้ก็ไม่มีนะเป็นแบบโครงเปล่าเลยนะครับโคตรเท่นะครับ แบบทรง open นะเออ ทรง open ก็อย่างเงี้ยนะครับ อ่าตรงนี้ก็เฟรม นะครับ ตัดมาแบบรูปทรงแบบนี้เลยนะครับหน้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อถังน้ำมันนะครับ ตรง นี้ก็เอ่อเขาเรียกอะไรวะกล่องนะครับหน้า โอเคแล้วก็มาที่ท่อกันมั่งนะครับ หน้าท่อเป็น ของ ที เอส เค นะครับก็นี่ระหว่างตรงนี้นะครับก็ขอบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับหน้านี่ดูดิโคตรเตี้ยเลยนะครับ <laughs> อ่าแบบเตี้ยมากนะครับโคตรเตี้ยเลยนะครับมา รีวิวฝั่งนี้เสร็จก็ ไปฝั่งซ้ายนะครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุมแป๊บนึง มันค่อนข้างที่จะคุมยากนะมุมกล้องนี้นะครับอ่า นี่ตรงนี้อุ้ยนี่นะครับตรงนี้ขาตั้งคู่ไทเทนะครับอ่า โซ่ก็จะเป็นแบบสีเดิมเลยนะครับ ก็โช้คก็จะเป็นโช้ค วาย เอส นะครับหน้าโอเค เอ่อ เบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเอ่อเบาะปาดนะครับไม่มีรุ่นนะครับนะเป็นแค่แบบสีดำเฉยๆนะครับ โอเคพวกเกียร์พวกที่เหยียบพวกอะไรก็ครบหมดนะครับองค์ประกอบครบหมดนะครับ โอเค มา ต่อไปนะครับเอ่อจะเป็นการ ไปลองรถนะครับน่าเดี๋ยวเลือกสีรถก่อน โอเคเอาสีไหนดีวะ มันไม่มีสีที่ถูกใจเลยอะเดี๋ยวเปลี่ยนใน เอ่อนี้ก็ได้นะครับนะ มาลูกนะครับเดี๋ยวทำลูกก่อนนะครับ ลูกที่ผมจะเอาเป็น เอาลูกเดิมแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคก็ในคลิปที่แล้วนะครับมันไม่มีไมค์นะครับก็คือตอนนี้มีไมค์แล้วนะครับนะก็จะได้รู้กันสักทีนะครับว่ารถคันนี้มันแรงเท่าไหร่นะครับก็คลิปที่แล้วก็ไปเดาๆกันเอานะครับว่ามันแรงเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไมค์มันบั๊กนะครับ โอเค แต่ว่าเปลี่ยนสีมันอยู่ไหนอะ เออนี่นะครับ นะสีรถนี่อยู่นี่นะครับ เอาเป็นสีเอ่อสีเหลืองแล้วกันนะครับ อ่าโอเค โอ้โหทำไมล้อมันเปลี่ยนด้วยวะเดี๋ยวดูดิ มันสามารถเปลี่ยนสีล้อได้ไหม อ่าล้อสีฟ้าดูดิ โหไม่ได้ว่ะ โอเค ก็ปกติมัน จะเปลี่ยนแบบ สองสีพร้อมกันได้นะครับแต่ว่าทำไมนี่มันไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะไปลองกันเลย อ่าจะไปที่ เอาเป็นของห้าแล้วกันนะครับน่า ไปจับวีกันหน่อย เราไป test ความยาวกันแล้วก็ test จนเบื่อแล้วนะครับเออแล้วก็จะไปจับวีแทนดีกว่านะครับโอเค ขี่ไปแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็ท่าขับก็เหมือนเดิมนะครับเป็นท่าหมอบนอนนะครับนอนขี่นะครับอ่า โอเค แล้วแถวบ้านสั่นกระดิ่งอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ รถขายไอติมจะมาอะไรตอนนี้เนี่ย มา ก็กด Y ไปเลยโอเค สาม สองหนึ่ง go ไป มาข่าวนี้แหละจะได้รู้กันสักทีว่ารถมันแรงเท่าไหร่ ตอนนี้ก็แตะสองร้อยแล้วนะครับ สองร้อยหก สองร้อยเก้า สองร้อยประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับอ่าไหนวิเท่าไหร่ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง วินะครับอ่า ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แรงอยู่ที่แปลว่าเออก็แรงแหละ <laughs> ก็แรงแหละนะครับเดี๋ยวผมจะเทสสัก รอบนี้แล้วก็ ลองไป สายสี่ดูนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวจะมา เทสอีกสักรอบนะครับเผื่อวีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะเออ มาลองดู เสียตั้งห้าสิบเลยนะโคตรเยอะ สองหนึ่ง ไป อืม โอ้โหเสียงเครื่องโคตรดังเลย <laughs> อืมเฮ้ยรอบนี้ดีมากได้ สิบเอ็ดจุดห้าสองสี่ นะครับอ่า โอเคไปสายสี่ละ ขี้เกียจจับวีแล้วมันเสียตังค์นะครับ <laughs> ถึงมันจะเสียน้อยก็เถอะนะครับแต่ว่า ก็ เวลามาเล่นนี่คือไม่ได้มาเล่นทำงานไงนะครับก็จะมาแต่รีวิวรถเฉยๆนะครับเฮ้ย โอ้ แถวนี้เถื่อนมากนะครับ โคตรเถื่อนเลย อ่ะโอเคเราจะมา อ่ะเอาเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับรีบเลย สามสองหนึ่งไป รีบเลยนะครับรีบจอดรีบออกตัวเลยนะครับนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยว จะโดนพวกเกรียนนะครับอ่าโอเค ตอนนี้ก็แรง เอ่อความแรงอยู่ที่รอสองร้อยสามสิบนะครับ สองร้อยสี่สิบละ สองร้อยห้าสิบนะครับ โคตรแรงเลยนะครับ สองร้อยหกสิบ อุ้ยเกือบถึงสองร้อยเจ็ดสิบว่ะเฮ้ย โอ้ทางมันยาวไม่พอนะครับถ้าเกิดไปถนนหมื่นเมตรนี่คือน่าจะมีสักสองร้อย แปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ หรืออาจจะเกือบสามร้อยแล้วมั้งเนี่ยนะครับ เออ อ่ะนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าเวฟร้อยสิบ Open คันนี้นะครับอ่ะก็สำหรับใครเอ่อที่อยากลงในมือถือหรือลงใน เอ่ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำลิงก์ไว้ทั้งสองเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคอมแล้วก็มือถือนะครับอ่ะโอเค สำหรับคลิปหน้าจะให้ผมแจกรถอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ